ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube มานานหลายปี บ่เคยได้ดี ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ซ่อมมาหลายปี บ่เคยได้ดี นี่เป็นเล้าไก่นะครับ ที่ทำจากพวกของเหลือใช้นะครับ อันนี้เป็นตะกร้า นี่มันกรอบเลยนะครับ ก็เลยเอามาทำเล้าไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้า นี่ ระบบให้น้ำเราก็จะทับนี่นะครับ เอาตรงนี้มันยกขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเราเอาเชือกมัดตรงที่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ยกตะกร้าขึ้นมาได้ นี่ ระบบให้น้ำ เวลาน้ำหมดเราก็มาเติมตรงนี้นะครับ เติมตรงนี้เขาก็จะไหลเข้าไปข้างในนะครับ ให้เขากินนะครับ อาหารเหมือนกันนะครับ อาหารนี่ดึงแล้วก็ดันเข้าไปนะ อันนี้เป็นเล้าที่ไก่ไม่สบายนะครับ เพราะว่าเราจะเอาขึ้นมารักษาอยู่ข้างบนนะครับ นี่ รักษาให้ขี้ลงก็เอาขี้ไปทิ้งนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับข้างในนี้ ไก่ตะกร้านะครับ ตัวนี้ไม่สบายนะครับ เท้าไม่ค่อยดี ไม่สบาย แยกออกมารักษา อันนี้ก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับ สองตัวอยู่ข้างในนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตะกร้าเวลาเรายกตะกร้าเราจะยกขึ้นฝั่งนี้นะครับ ไก่ที่ไม่สบายก็จะเอามาไว้ในตะกร้าเลี้ยงไก่แบบนี้นะครับ บางทีไก่ตัวผู้เราเอามาไว้ในตะกร้านี้นะครับ นี่แหละครับ แบบง่ายๆนะครับ ใครก็เอาไปทำได้นะครับ การทำเล้าไก่แบบ กระสอบนี้ก็เอาไม้ทับไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรยึดนะครับ เพราะว่าระบบให้อาหารก็ชักอาหารเสียบเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ พวกไก่ไม่สบายเราเอามารักษาเราก็จะตีนบวมอะไร ตีนบวมเท้าบวมเอามารักษาข้างบนนี้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ เป็นของจากเหลือใช้โครงรถที่กระบะรถที่เราไม่ใช้ก็มาทำเล้าไก่ แต่นี่เป็นเล้าสามเหลี่ยมนะครับ ลา เขาอยู่กับตัวอื่นไม่ได้นะครับไปอยู่ด้วยกันตีกัน ก็เลยเอามาไว้ประมาณนี้นะครับ เอามาไว้ฝั่งนี้ เราต้องทำรังไข่ให้เขาแล้ว นะครับฝั่งนี้ ไม่กินอาหาร นี่แหละครับไฮไลท์อยู่ที่ ผมก็ใช้ต้นมะม่วง เป็นง่ามพอดีไปหาไม้สองอันมาตี ขาตรงนู้นไม่ได้ฝังลงไปในดินนะครับ เป็นขาที่ ตีไม้พาดไปพาดมา ตั้งไว้เฉยๆนะครับแต่มายึดตะปูข้างบนตรงนี้ นะครับตะปูข้างบนอันนี้เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่อีกนะครับ ตอนนี้มีอยู่4ตะกร้าแล้ว นะครับก็ ประมาณนี้นะครับแบบง่ายๆนะครับ สูตรเล้าไก่อันนี้ไก่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้พันไข่ ตัวนี้มันอยู่กับใครไม่ได้โดนเขาไล่ตีไล่จิก ก็เลยเอาเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เล้าไก่ แบบง่ายๆนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ
เป็นสิ่งของเหลือใช้นะครับที่ บางบ้านอาจจะมี
นี่แหละครับ
ไม่เหมือนกันนะครับ
ก็น่าจะเสร็จนะครับประมาณนี้นะครับ
ก็ลองหาอะไรมาทำได้นะครับ กระสอบนะครับกระสอบเราก็เอามาตัดนะครับ ตัด ออกแล้วก็ ถ้าเรามีจักรเราก็เย็บต่อกันนะครับ เย็บต่อกันแล้วก็มาคลุมนะครับเอา ไม้ทับนะครับ กระสอบทุกชนิดถ้าเรามาผ่ามันจะมีของ เป็นรอยลูกโซ่นะครับดึงออกนะครับ แล้วเราก็ มาผ่าตรงที่ พับกระสอบนะครับแล้วก็เอามาเย็บต่อกันนะครับ อันนี้เย็บประมาณ4แผ่นนะครับ รางน้ำนี่ก็ทำแบบว่าขวดน้ำที่เรากินนั่นแหละครับ เอามาผ่าให้มันเหลี่ยมยัดเข้าไปให้มันข้างบนมันล็อกนะครับ อาหารนะผมใช้ขวดโค้กนะครับ ที่ทำตรงยกขึ้นมานี่ส่วนมากจะเป็นไก่ที่ไม่ค่อยสบายนะครับ เจ็บเท้าบ้าง ขี้ไหลบ้างนะครับ ผอมบ้างนะครับ เราจะเอาขึ้นมารักษานะครับ ถ้าเราไปขังใส่ครอบดินไว้เขาจะขี้อยู่ตรงนั้นนะครับ เน่าเหม็นนะครับ ทำให้เขาแบบว่า โอกาสที่จะฟื้นกลับมาเร็วๆเนี่ยยากนะครับ ถ้ามาอยู่ลอยฟ้านะครับ คือหนึ่งละขี้เขาร่วงลงไปนะครับ ตรงที่พื้นดินนะครับ ข้อเขาก็สะอาดนะครับ เขาได้รับอากาศดีๆนะครับ ก็จะฟื้นจากการป่วยได้เร็วนะครับ เวลาฝนตกมาก็จะมีกระสอบนะครับ ช่วยบังแดด บังฝนนะครับ แดดก็มีต้นไม้ช่วยอยู่นะครับ กระสอบนี้จะลมพัดไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีที่ผูกไว้นะครับ ข้างหลังนะครับ ด้านบนก็ใช้ไม้ทับไว้นะครับ ไม่ให้ยึดตายนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องเปิดออกมานะครับ ให้อาหารหรือเปลี่ยนเอาไก่ตัวอื่นเข้าไป ตัวที่แข็งแรงก็เอาออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่มีตะกร้าแบบนี้นะครับ ลองหาที่บ้านท่านมีอะไรนะครับ ดัดแปลงทำขึ้นมา มีต้นไม้ที่เป็นง่ามหรือไม่มีเราก็ใช้หลักฝังไปในดินนะครับ อันนี้เป็นคอกสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ที่ไปอยู่ร่วมกับพวกฝูงใหญ่ไม่ได้นะครับ แยกมาพวกที่กันๆนะครับ ไก่นักเลงนะครับ ก็แยกมาอยู่ ออกมาจากเล้าใหญ่นะครับ บางทีเข้าไปอยู่ในเล้าใหญ่แล้วก็โดนเขาไล่ลุมสกรรมนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาให้มาอยู่ในเล้าที่เป็นสามเหลี่ยมหรือเล้าลอยฟ้าหรือเล้ากรงเหล็กนะครับ ตรงนี้เราก็ยังต่อไปได้อีกนะครับ ประมาณ5เข่งนะครับ 5 ตะเก๋านะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เวลาพอสมควรที่จะลาท่านผู้ชมอันที่รักยิ่งของผม ไปในวันนี้นะครับ วันนี้เอาเรื่องเกษตรมาฝากนะครับ เพราะว่า ซ่อมจักรก็ไม่รู้จะซ่อมอะไรแล้วตอนนี้ยังไม่มีงานซ่อมนะครับ ทำเกษตรไปก่อนนะครับ ตั้งแต่เจอโควิด หลบมาอยู่ในป่าใต้กอไผ่ ก็เลยเลี้ยงไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ สวัสดีครับกราบงามๆซ่อมจาก YouTube
ซ่อมจาก YouTube ซ่อมมาหลายปี บ่เคยได้ดีกับเขาสักที ซ่อมจาก YouTube ซ่อมใน YouTube ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube มานานหลายปีบ่เคยได้ดี ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ซ่อมมาหลายปีบ่เคยได้ดี ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ซ่อมมาหลายปีบ่เคยได้ดี ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ซ่อมมาหลายปีบ่เคยได้ดีสักทีบ่เคยได้ดีสักที ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ซ่อมมา ก็หลายปี ซ่อมจาก YouTube ซ่อมอยู่ใน YouTube ไม่เคยได้ดี กับเขาสักที ชีวิตจนจน เป็นคนซ่อมจักร ซ่อมมาหลายปี บ่เคยได้ดี ช่างซ่อมจักร คนนี้จนจน เกิดมาจนต้องทนต่อไป ซ่อมจาก YouTube ซ่อมมาหลายปี ไม่เคยได้ดี กับเขาสักที ชีวิตจนจน หาคนซ่อมจักร ซ่อมจาก YouTube ซ่อมมาหลายปี ไม่เคยได้ดี กับเขาสักที ชีวิตจนจน ชีวิตจนจน เป็นคนซ่อมจักร ซ่อมจาก YouTube ซ่อมมาหลายปี ไม่เคยได้ดีกับเขาสักที ชีวิตจนจน เป็นคนซ่อมจักร ซ่อมใน YouTube มานานหลายปี ชีวิตซ่อมจักร ซ่อมใน YouTube ใครจะรู้ไม่ได้ตังค์